สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้าทางไกลทางไกลเด้อฝั่งลาวฝั่งไทยมามามาต่างประเทศในประเทศ วันนี้แม่ตุ่นได้อาหารดีได้มันเนี่ย <laughs> ได้อันนั้นก้อยกุ้งพี่น้องจ้า ให้น้องหลาเพิ่นก้อยให้กิน ก้อยกุ้งสดๆเลยก้อยกุ้งทะเลได้เนี่ย กุ้งธรรมชาติเลยค่ะแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆขนาดเลยจ้ามามามา พอสุกเพิ่นก็บ่ได้กินดิบน้องหลาบ่ได้กินดิบเออกินสดขอโทษขออภัยพูด ไม่ถึงกับว่าแต่พูดกับแม่นพูดบ่ถึงโลดขออภัยหลายๆของสด สุเพิ่นกินบ่ได้ของสดแม่ตุ่นกินได้ผู้เดียว มามามาซีเบิ่งก่อนจักแซ่บจักนัว มากินกับเฮากับพี่น้อง ผักกาดหอม ผักสลัด ใบดำๆใบอิดเนี่ยพี่น้องเพิ่นปลูกอยู่พู้นแหล้วดาดผ้าผลไม้ บ่เคยกินชื่อมากินจักลองเบิ่งแท้จังนัว <laughs> กับแคบหมูกับจานบักถั่วบักใหญ่หนึ่ง กินอยากหลายมื้อแล้วแคบหมูค่ะ ไปมื้อใดก็บ่เจอมันหมดก่อนมื้อนี้เลยสั่งเขาไว้จ้ะพี่น้อง มันโตน้อยเอาบ่วงสดอ่ะพี่น้องเอ้ย แค่ไปกุ้งในคลอง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยโดนๆเลยบ่ได้กิน พี่น้องใดคนใดเพิ่นทานใด คุณพี่คุณน้องคุณลูกคุณหลานเพิ่นบ่ได้กินสดหั้นนะขออภัยหลายๆเด้อ ตัวหนวดเพิ่นกันย่อยยำอย่างพี่น้อง <laughs> อือฮึ ได้สี่คำเด้อ ในห้องพี่น้องก็เป็น <laughs> บัดนี้ได้ฮ้องพี่น้องมาแล้ว มันแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ มามามา พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกล ฝั่งลาวฝั่งไทย มากินข้าวนำแม่ตุ่นเด้อ สุขุสุขคน แซ่บแซ่บ ฮ้องแล้วก็ฮ้องอีก <laughs> แม่ตุ่นยังเคยกิน ถ้าว่าได้สี่ห้าคำเราต้องเรียก ถ้าบ่แซ่บคือบ่เรียกนะพี่น้องเนาะ อันนี้แซ่บเลยเรียก ต้องว่าหลายยามกินข้าว มื้อนี้ได้มาแต่เว็น ทำงานครึ่งวัน ฝนตก ฟ้าร้องดัง เลยตัดหญ้าบ่ได้ ก็เลยพากันมา เว็นก็คือบ่เว็นพี่น้องเอ้ย มากะ มาสะรอเผื่อน้องหลาเลิกโรงเรียนจะได้รับน้องเข้ามาเลย กินผู้เดียวก็กดกิน <laughs> กดเอง ขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโต หนวดกุ้งเพิ่นก็แม่นยาวดีพี่น้องเอ้ยนะ กุ้งสดๆ เลยเด้อพี่น้องเอ้ย เต้นดองๆ เลย มาน้องหลาเพิ่นล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ ไปตลาด ซื้อมาแต่ตลาดพี่น้องจ้า เห็นมันสดก็เลยอยากคิดกุ้งเต้นจักหน่อย แก้มเบียร์เนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้พ่อสุเพิ่นบ่ได้ซื้อมื้อนี้ กินอีกสองคำก็สิได้ยาพี่น้องเด้อ ยาพี่น้องเพิ่นเมื่อยเบิ่ง กินข้าวละละเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแล้วก็เห็นแต่กินข้าวขี้ข้านเบิ่งแล้วแม่นบ่ กินคำนี้ก่อนสิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน กินกันหลังไมค์อีกเนาะพี่น้องเนาะ ขอกินคำนี้ก่อนเด้อ ของโปรดซ้ำ กินให้หมดอยู่แล้ว <laughs> เอาคำสุดท้ายแล้วบัดนี้ ลาพี่ลาน้องไปอีหลีแล้วบัดนี้นะ บัดนี้สำหรับคลิปนี้ก็แม่ตุ่นสิขอลาพี่น้องไปก่อน ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ตุ่นแหน่เด้อ แม่ตุ่นคนสู้งานจ้า นานๆ ทีลงก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ว่างเนาะ <laughs> สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ